บรรยากาศสดๆ ตอนนี้ค่ะ จากงานตลาดข้าวชาวนาไทยครั้งที่ 2 ในวันสุดท้ายนะคะ ตอนนี้เห็นว่าพระเอกหนุ่มของเราค่ะ พี่ป๋อณัฐวุฒิแล้วก็เด่นคุณงามเนตรนะคะ
ค่ะ
พร้อมที่จะมาเจอคุณผู้ชมที่มา จับจ่ายข้าวที่งานครั้งนี้แล้วนะคะ
ครับผม
ค่ะพี่แหม่มพี่ฝนคะต้องบอกว่าในบรรยากาศตลาดข้าวชาวนาไทยครั้งที่ 2 วันนี้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายแล้วค่ะบรรยากาศที่อาคารมาลีนนท์ณขณะนี้นะคะประชาชนก็ยังทยอยเดินทางมาเลือกซื้อข้าวพันธุ์ดีจากชาวนาตัวจริงหลายๆสายพันธุ์ค่ะยังรอให้คุณผู้ชมมาเลือกอยู่เบ็ดเสร็จรวม2วันแล้วขายข้าวได้ประมาณ24ตันแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเรามีผู้กองอรินและผู้กองอลินค่ะทำไมถึงมี2คนจากละครเรื่องดาวหลงฟ้าภูผาสีเงินวันนี้ทั้งคู่มาช่วยชาวนาขายข้าวด้วยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันดีกว่านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้จากนายตำรวจมาเท่วันนี้มาเป็นพ่อค้าขายข้าว
ใช่ครับอ่ะ ก็วันนี้มาช่วยกันขายข้าวนะครับ มาช่วยชาวนาขายข้าว มาช่วยกันแบกกระสอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าขึ้นชื่อนะครับ ว่าข้าวไทยอร่อยมากๆอยู่แล้ว ก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมกันอุดหนุน เรามีแพ็กเกจของขวัญปีใหม่ด้วยนะครับเป็นเซตอย่างเงี้ยครับ สามารถเอาไปอุดหนุนและเอาไปเป็นของขวัญปีใหม่ได้ครับ
ค่ะก็คือเรามีของแพ็กเกจของขวัญปีใหม่ด้วยเมื่อสักครู่นี้ทั้งสองท่านเพิ่งมาไม่นานแต่ว่าสามารถเชียร์ข้าวเมื่อกี้พี่ป๋อเชียร์ข้าวขายข้าวไปได้เยอะมากเลย
ใช่
โอ้โหต้องขอบคุณมากเลยครับ มีอยู่รายหนึ่งนะครับ ก็คือว่าซื้อประมาณ 12 ตัน ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับสำหรับวันนี้เป็นการเริ่มต้นวันนี้ที่ดีมากๆเลยทีเดียวสำหรับวันสุดท้าย เราก็เลยเชียร์ว่าแหมเพิ่มอีก 8 ตันได้ไหมจะได้เป็น 20 ตันไปเลย ก็ใจดีมากเลยทีเดียวครับ ขอบคุณมากเลยครับ ห้างทองเยาวราชกรุงเทพนะครับ ต้องขอบคุณจริงๆที่แบบว่าน่ารักมากๆกับพวกเรานะครับ ที่ว่าจะซื้อข้าวของเราไปทั้งหมด 20 ตันเลยทีเดียวตอนนี้นะครับ บริษัทห้างร้านสมาคมมูลนิธิต่างๆนะครับ ถ้าใครสนใจและต้องการข้าวในปริมาณสูงๆเยอะๆตรงนี้ได้เลยครับ ข้างตึกมาลีนนท์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมน้องเด่นคุณแล้วก็น้องๆดาราทุกคนจะอยู่ standby อยู่
เด่นคุณค่ะเห็นจากบรรยากาศจากตามบูธต่างๆวันนี้มีแพ็กเกจสวยงามมากเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกแปลกดีครับ เพราะว่าเราก็ไม่เคยซื้อของขวัญที่เป็นข้าวอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าข้าวที่นำมาจากชาวนาที่เก็บเกี่ยวกันเองจริงๆอ่ะเป็นข้าวที่ดีมากเพราะบ้านผมก็ปลูกข้าวอยู่แล้ว บ้านผมอยู่ที่อุบลก็ปลูกข้าวอยู่แล้วก็เป็นข้าวที่อร่อยและมีคุณภาพเกรดที่ดีมาก แล้วก็สะอาดด้วยครับ สวยงามมากครับ ใช่
พี่ป๋อคะครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าตลาดข้าวเนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วแล้วก็พี่ป๋อได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่ในตลาดข้าวครั้งแรกเลยพี่ป๋อรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ในภาพรวมของครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับผม ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ย พวกเราก็ตั้งใจให้มันเกิด เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยประสบความสำเร็จมาก ครั้งนี้เราก็อยากจะต่อยอดจากสิ่งที่เราทำคือเรามุ่งมั่นอยู่แล้วครับว่ามันจะมีครั้งต่อไปไปเรื่อยๆ เราจะพยายามทำไปเรื่อยๆ ถ้ามันเป็นไปได้นะครับ ขอบคุณทางช่อง 3 ขอบคุณทางทีมงานทุกคนที่พยายามงานอย่างหนักเลย เพื่อให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรากำลังรออยู่ รอผู้ซื้ออยู่นะครับ ข้าวก็ขายได้ในระดับหนึ่งที่เราพอใจแล้ว แต่ว่าเราอยากช่วยชาวนาจริงๆ ถ้าครั้งนี้ประสบความสำเร็จอีก เราก็จะมีโอกาสที่จะช่วยชาวนาได้มากกว่านี้ มากขึ้นไปเรื่อยๆในครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเราอยู่กันด้วยความหวังและความมุ่งมั่นและก็ไม่ท้อนะครับ ไม่ว่าวันนี้จะแดดร้อนขนาดไหน ไม่ว่าวันนี้จะเกิดความรู้สึกอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อช่วยเหลือชาวนาของเราครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้ทั้งสองท่านเชิญชวนคุณผู้ชมมาที่นี่วันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วยค่ะ
เชิญชวนนะครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับมาช่วยอุดหนุนเงินที่แบบเข้าคนไทยด้วยกันเอง แล้วก็มา รับบริโภคข้าวที่เป็นข้าวที่ดีข้าวคุณภาพของบ้านเรานะครับ ผมก็เชิญชวนมากันเยอะๆนะครับ วันสุดท้าย พวกเราก็จะ อยู่ช่วยขายจนกว่าจะเลิกงานครับผม
ค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านมากนะคะ
ได้ครับ
คุณผู้ชมค่ะยังเดินทางมาได้ที่อาคารมาลีนนท์พระราม 4 นะคะ จนถึง 6 โมงเย็นวันนี้วันสุดท้ายแล้วชาวนาหลายท่านบอกว่าขนข้าวมาแล้วจะไม่ขนกลับนะคะ ต้องให้มาช่วยกันซื้อกันที่นี่กันเยอะๆนะคะช่วงนี้กลับไปทางสถานีก่อนค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณมุกระวีด้วยค่ะ
พี่ป๋อ พี่ป๋อเป็นดัง
พี่ป๋อกวักมือเรียกจนเราอยากลงไปหาเลย
กวักมือเรียกเลย หาเจอพี่ป๋อนี่ซื้อ1 กิโลไม่ได้นะต้องซื้อเป็นตัน
หนึ่งตัน
แล้วไม่ใช่แค่ตันเดียวนะคะ ต้องซื้อ 20 ตันค่ะ
20
เออ